พระศรีอริยเมตไตรได้ตรัสกับพระมาลัยเถระเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ เมื่อชมพูทวีปบริบูรณ์ มีพืชพันธุ์ข้าวสาลี ซึ่งแต่ละเม็ดหนึ่งได้บังเกิดขึ้นในที่ซึ่งไม่ต้องถากไถ ผู้หนึ่งผู้ใดก็ไม่ได้หว่านไม่ได้ปลูก เม็ดข้าวสาลีแต่ละเม็ดได้แตกต้นออกเป็นแสนกอ แต่ละกอได้เกิดรวงข้าวเป็นแสนรวง ข้าวแต่ละรวงมีผลข้าวสารสองขนาน ถ้าจะประมาณข้าวสาลีเม็ดเดียว บังเกิดเป็นข้าวสารสองเล่มเกวียน บังเกิดขึ้นดังนี้กาลเมื่อใด พระศรีอริยเมตไตรก็จะไปบังเกิดในโลกมนุษย์ในกาลเมื่อนั้น พระมาลัยเถระเจ้าได้กล่าวว่า ขอถวายพระพร พระราชบพิตร พระศรีอริยเมตไตรจะเสด็จไปเกิดในโลกมนุษย์ในอนาคตกาลนั้น เป็นสองครั้งด้วยกันหรือ